อ๋อพี่น้อง เออเพิ่นลุยมาได้เฮาก็ลุยมานะเพิ่นนั่นล่ะครับผมนี่แหละครับเพิ่นกำลังแต่งหมองเพิ่นโดดออกเบิ่งปลาโดดออก มีอยู่สามด่างครับพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นกันเพิ่นกำลังแต่งหมองครับ เออปลาบอนหลายหลาย เออ มันสิเข้าว่าถ้ามาลุ้นกันเด้อพี่น้องแต่ว่าเห็นบอนนี่
แต่ว่าป่าก็ออกจากป่าหญ้านี่ละ
เดือด นั่นแล้ว มันบอนคักบอนเนี่ยไหม เอ้า มันสิเข้าบ่พี่น้อง ลุ้นกันครับปุ่นทางปุ่นกับเพิ่นกัน ยกเต็มอยู่แต่ว่ามึงนี่มันเป็นช่วงโค้งพอดี ผมคิดว่ามันน่าจะเข้านะครับ
ก็มากางช่วยแม่แต่แม่เท่ามือกล้อง
เอ้า กลางบ่เปลี่ยนแม่
กางบ่ได้
กลางบ่เปลี่ยน เอา
ทำได้ยางไปได้อีกบ่
เอา
เอาถือไว้
เออมาถือเออจับไว้สั่นเอาจับไว้จับไว้เอา
จับไว้ละ จับไว้ให้แม่
เออเบิ่งพี่น้องกำลังกลางครับ
เจ้าจะทายเอาหนาแม่ค่ะแบบ
อืม
เขาสีหัวขวน
เอาแม่พายกไปใกล้ๆรักสะดุ้งไหม
ปวดให้แน่ทั้งจุก
เอา
หืม
เขาบ้านแหอยู่
เอาเข้าวานทางหุ่นบ่แม่นบ่
เขาบ้านแหอยู่หันแล้วก็บ้านเย็นนี่เขาเข้าบ้านแล้ว
เออ เล่ไปอีกนิดนึงก็สิได้อยู่นั่น
ไปแน่
ก็สิได้อีกสะดุ้งนึงอยู่ดอกนะ
ไปแน่เด้อล่ะ
เอาไป
เอาแม่กำลังยก
คนโดดโดดโดดพี่น้อง
อุ้ยโดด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 
อู้เป็นสีเป็นสีเห็นว่านั่นวานแล้วตัวเอาเดี๋ยวเขานำไปเบิ่ง
ไปที่กลางแนวใดนี่
ไม่ยังคือมุนปุยแต่ละแม่มันสิกลางได้บ่ล่ะนี่ เออ
เอาถือไว้
เออเอาถืออันได้อีก
ถือไว้ละ
เอา
เฮ้ย
เออเอา
ที่แรกก็เฮ็ดไปสิก่อนละไปกันทำมาหากิน
อืมซอยกันทำมาหากินเนาะ เออ
เราจับซื้อเราก็ได้เงิน
ครับ อืมปั๊บเอาพี่น้องมาลุ้นกันครับ
มาละเอามา
เออ เอา ลุ้นกันนะพี่น้องเด้อสิเป็นยังไง
ถ้ากลับขึ้น
เออ กำลังสุบเขา เดี๋ยวมาลุ้นกันครับอันอันดา
เอาโปดใส่หันให้บัน
ไหนล่ะเฮ็ดจังได สูตรกลับขึ้นบ่ให้มันติดติดบ่ครับ
เออเอาใส่
นี่มันจะตั้งโค้มหญ้าไปเลยบ่ ตั้งโค้มหญ้าเลยมัน
ใส่หันละ
ผมหยังแหละ
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เช็ดเอง
เอาเฮ็ดบ่เป็นเด้ผู้ไทยบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ
ใส่เอาแม่โหลด
เออ ทายอย่างเดียว
ออกข้าข้าโหลดมือนี่
เอออู้ยพี่น้องโอ้ยอู้ยเห็นบ่นั่นน่ะ เสียผมบ่ว่ามันสิมันอยู่มันมันอยู่หนีก็ยังว่าอยู่เนาะเพิ่นบ่พากันข้ามมาจักคน
โอ้ยอันกลางสะดุ้งผิดทางอะไร
เฮ้อ ไว้ สิได้ยกบ่ล่ะเฮาเอาแม่ไปจักหน่อยก่อนซั่นน่ะ
เอาไม่
ฮะ
เอาไม่
มันบ่ถูกติ
มันมาถือ
มันมันผิดแบบใด
มันอันแนวอยู่กลับขึ้น
ฮะ เนี่ยโยกกลับขึ้นแบบใดล่ะ เอาผิดทางครับพี่น้องบ่รู้ว่าผิดจังใด
ทางเผาเผาแต่ว่าหัน
เออ
ป๋าถือไว้เผาใส่สะดุ้งกับพิษ
เอา อันนี้สามเทียแล้วประมาณสองโลครับพี่น้องเออ เอาลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อ
ใครใครดูใคร
เอาสามสองหนึ่งโดดบ่กล้องมาแล้วโดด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 โด
กันยกขึ้นท่ากันนะแม่
ด โอ้โอ้สอยกัน เอายกซอยกันเอาพี่น้อง ปลาตัว
เอามามาบ้านี้มาจับ
ตัวปลาไหม ฮะ
มาจับบ้านี้
เอาไปจับทางปุ่นก่อนนะพี่น้อง จับจังไหนแม่
นี่มาจับสะดุ้งพี่ อ่ะจับขานี่ไว้
จับไปเอามามามา เออ เอาเอา
ไม่ได้เด้อละ
เฝ้าหลายพี่น้องปีนแต่ดุ้งปีนทางว่าสั่นบ่ถือว่าสั่นเอาต้องได้ถอดโบกไหมครับพี่น้อง
นี่เฮ็ดสิ
เออ เอาแต่งไม้ก่อนแต่งไม้ก่อน
ตัว
เออเฮึบ
เอานี้แม่เอานี้แม่จะยกกันได้นี่
เอาเดี๋ยวกันแน่ มันผิวไป
เฮ้ย
สิมายกขึ้นมันยกยาก
อีกโดนอีกโดนถึงอีกโดนเราค้ำๆกันดีๆคือก้อนนั่นละ เออ เออ
ใช่ไหมลูกใช่ไหม
เอาเอาเอาถ่ายถ่ายถ่ายครับพี่น้องเออเอา มือหนึ่งยกไว้ก้อนทางนี้ก็ถ่ายก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
เอายกอันนี้
โอ้ยตัวปลาซอนตัวปลาขาวเด้อพี่น้องเด้อ เออสี่ห้าตัวนี่แบบขีดสองขีดพุ่นละครับผม เอา
เอาขานั่นมาเสียบละ
ใส่ขาไหนครับ
นี่มาเสียบนี่ขาน้ำโต
ขาไหน น้ำผมจำนี่บ่
นี่ขาในขานอนอยู่นี่
โอ้ขานอนก่อนเอา
เสียบนี่ละเสียบนี่
ใส่นี่บ่
อือ
เอา เอา
เฮ็ดดีๆสนุกแม่สิหัก
ได้บ่
เอาเสียบไหม
บ่เคยเฮ็ดเด้ ผู้อัน
เสียบไหมเสียบไหมมาเขา
ฮะ
เออ
เออเอา
เอาอันนี้ขึ้นมาใช่นี่
อันไหนล่ะ ใส่เอาอันไหนมาใส่
นี่มาใช่นี่ขานี่
มันคือของยังแหละเดี๋ยวแม่จะไปก้อนมันของ ปุ่นมันของทางปุ่นนะ
มันมีไหมตัว
เอาเอาเดี๋ยว เอาออกแล้วครับ ไปไป
มันของกันนี่
โอ้สิบ่ถือบาทละสิบโลพุ่นบ่นี่กลางยากๆจังซี่พี่น้อง
ยากได้แท้ๆ
มึงเนี่ยเออ เอา ถือไปบาทตัวนี้
จับสะดุ้งไม่แม่นะแม่สิไปกลางชายมูแม่
ฮะ จับจังไดล่ะ
มานี้ดอกนะ
ฮะบ่ไปดอก
เอาอีกช่างมาจักบาทนะฮะ
เออเอาจักบาทจักบาทก่อน
จักบาทเท่านะ
เออเอา สาม
เออมาเด้อมาเด้อมาเด้อเขากล้องคักคักได้เขากล้องเขากล้อง
สองหนึ่ง สวัดสวัด นั่นโดดโอ้
นั่นจับกล้องไว้ช่วยกันเลยท่านละ
ยโดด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 พี่น้อง เอาเอาเอา เหลือสามครับพี่น้องเหลือสามเออแต่ว่าตัวใหญ่แห้งเด้อสามตัวขีดหนึ่งคนละนี่
บ่ขีดเด่นแม่ว่าได้สองขีดเด่น
เออ แม่นบ่ เกินขีดแม่นบ่
แม่ว่าสองขีดคักคัก
เออมันตัวใหญ่เนาะ
แม่น
ตัวใหญ่ตัวอ้วนครับอืม
ไปกลางสะดุ้งใส่หมูแม่กันเด้อบันเด้อ
เอา ครับครับเอาไป เออ
ไปทำนี่ก็ดีก็แห้งดอกแม่
เอามาเบิ่ง มาเบิ่งกันเด้อพี่น้องมีอยู่สี่ด่างครับตอนนี้ลงมา
เฮ้ย มือกว้างใจใจดีดีน้ำมาใจรูปแถมมากลางสะดุ้งซอยแม่อีก
อืม เออ เออ
แม่นดีซักมือนี่
หมุนมานำกันครับพี่น้องแต่ว่าขากลับตีกลับจังไดบุนี่เออ ฉันมีเรือไข่เนาะเขาจะมีเรือรับส่งกับไข่ไหม
แม่น
มันมีเรือจักล่ำอยู่นี่
เดี๋ยวค่อยสิ แม่เสียวลงเดี๋ยวแม่จังสิแต่งตัวแม่เอาสะดุ้งลงก่อน
อืมเอา
แต่งตัวเดี๋ยวดิ
ว่าเบิ้ง
บ่หมันก็เก็บมาได้บ่สันนี่
ปลาบ่อนหลายหลายครับพี่น้อง ปลาบ่อนเต็มน้ำอยู่นะครับเออเป็นปลา ขาวซะส่วนหลายนะครับเออเมื่อกี้นี่ยืนอยู่ฟังทางพุ่นครับพี่น้องเห็นปลาบ่อนหลายหลายฟังนี่เฮ็ดจังไดว่าจังสิขามมาได้เออก็เลยล่องหมุนปลาหมุนดงมาครับน้ำเพียงเอิกเพียงคอมาคุณแม่เพิ่นก็มาพอดีก็เลยส่วนเพิ่นมาครับพี่น้องเออเดี๋ยวมาลุ้นกันครับสิเป็นจังไดนะครับ
เด้อเด้อเด้อเดี๋ยวเด้อจ้าเดี๋ยวเด้อ
ปลาอยู่นี่นะครับน่าจะหลายอยู่
แต่ง
แต่ว่าฟังพุ่นกับเขาดีดีครับผม
ข้าก็หมอลำพุ่นเล่นนี่
เออ เอาเราลุ้นกันครับสิเป็นจังได นะครับ ปลาเขาหลายอยู่พี่น้อง
ปีใดปีนั้นเล่นจำปีได้ออกกล้อง
เอา
มาบ้านแห่
ทุกปีได้จำปีได้ออกกล้องทุกปีทุกปีเลย
อืม มาบ้านแห่ได้ออกกล้องโลด
เออนั่นทางบุญกับเขาเห็นบ่นั่นเขาสู่มองเห็นบ่
เดี๋ยวได้ล่ะถ้าทายเอาป่าน้ำแม่แต่เบิ่งบัด
เออเอามาไปสิยกก่อน
แต่งโตกัน เย็นเย็น
ลุ้นกันครับพี่น้องลุ้นกัน
มันดาน้อย มันดาวันนี้
แม่อยู่ก็ได้บาท
เอายกแล้วยกแล้วยกแล้วยกซอยกันไว้ยกไว้สู้ไว้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาคือเขาครับพี่น้องเขาคือเขา เอา สี่หาตัวครับ กดไม่ครับ
เต้นออกถึงจบจบอ่ำอ่านนะกล้องกล้องกล้อง
เอา มามาเอาเอาเอาบาดแรกแหกมันพี่น้อง
มาแดกแหกมัน
บาดแรกแหกมันบาดแรกแหกมันอุ้ย
เป็นไหนวันสมกับกล้องแล้วตามมาอีดิน
บาดแรกแหกมัน เออเอาอาญะศิลอินคอนเสิร์ตครับพี่น้อง
ถิ่มกับพ้องกัน
เอานี่แหละครับถือดีอยู่ถือดีอยู่
สมกับกล้องแล้วอันน้ำมาไทย
เออ เมื่อเอาด้วยพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้เนี่ย
สะดุ้งกับซอย
หมุนป้าหมุนดงหมุนน้ำมาเพื่อสิมาฮอดครับ ประมาณ
คุ้มค่าอยู่เนาะ
เกือบกิโล เออทางพี่เอาพี่น้องเออเออเออเอาเข้าสุบาทครับ เออปลาขาวครับมีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับผม
ฮักนี่เฮ้อันนี้ยัง
ไหนล่ะ
อันนี้เฮ้
มันคือมาของดีแท้ เอา นี่ครับสองด่างครับเดี๋ยวเบิ่งกันสองด่างสลับไปสลับมาครับผม เออ พุ่นละครับด่างหนึ่งกับยุพุ่นละพุ่นมานํกัน เบิ่งกันนะพี่น้อง อุ้ยโดดเราฟังพุ่นนะ
ไก่อันแม่นแม่นเจ้าคือเก่าบ่พี่ไก่
บ่พี่ไก่บ้าวอาทิตย์ครับเพิ่นมาครับทีมงานนี่ล่ะอุ้ยสวดสวด
โอ้ เจ้าอันคือว่าเป็นเจ้าให้พี่ไก่
สวดสวดอืม เอาปึ๊บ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 มาแล้วพี่น้องเอาเอานี่แหละครับ อุ้ยตัวใหญ่แห้งครับ
ไปก่อนเนาะ
อืมจะเป็นตัวใหญ่ตัวงามครับ
ไปก่อนป่าไปสอยอีหมู
สุดยอดเลย เอา
ฮะ
ตัวใหญ่ตัวงามดีครับ
อันมันมันของมันค่าอยู่หน่อยหน่อยมันท่านได้ลงโต
อืม มันยังไม่ทันลงตัวปันใด
ท่านได้ลงโตอีดิ
เดี๋ยวมันก็ลงดอก
ท่านลงโตนี่ไม่ร้อน อืม
เอาวะพี่น้องโดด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 เอามาแล้วโดดโดดสองสาม เอา
โอ้โห
บาทละสองแต่ว่าตัวใหญ่เด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นสองธรรมดาเด้อพี่น้องอืม สองใหญ่ขนาดนะครับสองตัวขีดพุ่นละ เอา ทางพุ่นกับเขาครับ
มีมีดได้ป่ะให้เนาะเมื่อกล่องก็บ่ถือมีดถือ เดียวมัน พ่อเรนอาศัยอุดหนุนแต่บ้างน้ำเนี่ยล่ะบ้างน้ำ
เอา เออ แต่งไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เขาล็อกดอก
อีหลีซัวสิฮอดมื้อแรง
อืม ปุ่นน่ะบ่อนเต็มน้ำอยู่มันบ่เบิดง่ายดอก
แม่ขอที่ละมื้อนี้
อุ้ย อุ้ยบาทแรกครับพี่น้อง
คนย้ายสูกูบอกให้ไปอยู่หั่น
ปอด
อืม
ว่าแล้วพวกมึงมันคุ้ง อุ้ย
เป็นไงสิ
ถือคักแท้ ป้าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจังไปเบิ่ง
ยังก็อยู่สิยังก็อยู่
เออเออค่อยๆยับมันถือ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 กันนั่นละมันถือน้ำกันเบิดนั่นละน่ะ
มึงเอากับคักคือกันนะ คักคือกันนะ
เออพูดน่ะเออเอา ถือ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 คักถือแน่บ่สุกดังกันละเอา
ของเด้
บ่ต้องย่าน
ออกป้องขาดกับป้องนั่น
เออ เหลือสามครับพี่น้อง
หาแนวมายืนมาได้บ่น้อย
เนาะถ้ามีตังเนาะแม่เนาะนี่
ปลาอยากออกกล้องได้เห็น
เออ
แต่นายอีหลี
<laughs>
ปลามากล้องอีหลี
เออ โอ้ โพโพอยู่ <laughs>
มันจะสิใส่มือกล้องพ่ายถุงให้แบบนี้
เออ
หักบ่
พอได้หักดอกมันหลุด
เอาหลุดระบอทางนั้น
หลุดมันหลุด
มันหลุดซื่อๆ โอ้ไปแล้วสองพี่น้อง โดดสูงโดดดีโดดดีพี่น้องห้าหกครับ ห้าหก เฮ้ยสะอ่อนครับ ตัวปลาครับ
ปลาไข่ปลาอีมุงไข่
อือตัวใหญ่แห้งครับ เอาสุดยอดครับพี่น้องสุดยอดเอ้า
ถูกได้ไหนเออ ถูกกับว่าท่านเลย
เออหาหกตัวนี่เกือบโลเลยครับเด้อ
เอ้ยน่าล่ะ
เออมันตัวใหญ่แห้งครับผม พูดนะนั่งข้างหลังก็ว่ามันอึ้งครับพี่น้องห่วง
เนี่ยแม่บ่เมียด็อกเด้อมือนี่หันน้ำปลาบ่เบิด
เต มอยู่ในป่า วู้ฟังผุนกับเขาครับเอ้า เดี๋ยวเราจังไปเบิ้งเขาเบิ้งสองด่างนี่ก่อนเออ จังยับไปครับ นั่นโดดอีกแล้ววางปุ๊บโดดปั๊บยกโลดละเอ้าไม่ต้องแซ่ไปโดนมาสั่นว่า
ป่าแดนบ่ต้องทำไปละ
เหลือบ่ เออเอาเอามามา
ผ่าน
เขาว่าเอาสองออกหนึ่งอึบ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 เอาเหลืออยู่พี่น้องตัวหนึ่ง
เนี่ยคือเนี่ยคือเดี๋ยวตัวเดียวสิฮะ
เออเดี๋ยวก็มา เออ เอา
ปลาใหม่นี่นี่ คนในปลาใหม่
เออห้องห้องไหม
ต้นต้นอยู่
นั่นโดดอีกหรอข้าวเดียวทางลงโดดแล้วพูดอ่ะเอาโดดโดดโดด
เห็นมากต้นหลายๆเท่าต้นนี่
เออเอา ไม่มันอยู่หล่องกลางพุ่นเหรอแม่ เขาหยับลงอีกได้บ่บู
นับได้อยู่ตอน
๊ย
สะดุ้งแม่ขาดก้ออันไม่ก้อไหนมากว่าหันน่ะ
นี่ครับ นี่คือตัวใหญ่ๆอึ๊บได้สอง สองตัวใหญ่ๆ ฟังพุ่นก็คักขนาดพี่น้องเอา โดดไปแล้วไปเร็วไปเร็ว เอา นี่ครับ มีแต่ตัวใหญ่ อืมอึ๊บเรียบร้อย ถ้าสลับไปสลับมาทีละพี่น้องครับการหาอยู่หากินครับการยกย่อมือนี้ครับอยู่ทางบ้านแฮว่าสันว่าอำเภอหน้ามนครับจังหวัด
ใส่ถุงมือบ่
กาฬสินธุ์ทางเทิงก็จะเป็นสะพานครับผมเอ่ออันนี้ก็จะไหลลงไปทางห้วยแกงนะครับทีมงานก็เคยมาถ่ายทำนะปีที่แล้วก็มาอยู่ปีนี้ก็มาอีกคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้า
มันความใหม่ความไหลไปตัว
คือมิดเถอะล่ะ
ความใหม่
เออเอาไหมเอาไหม เอ้ามีบาดฟ้าวอยู่พี่น้องเออทางนี้ทางนี้บ่ฟ้าวทางนี้บ่ฟ้าว สามสี่ห้าพุ่นละครับ
หักต้นไม้บ่นี่ออก
เอา
เด็ดเหีย
นี่ครับ อืม มันเป็นช่วงโค้งป่ามันวันมาพี่พอดี เบิ่งแล้ว
มื้อนี้ล่ะน้องโซบาติ
ครับ ที่เดียวมาบ่อนเต็มน้ำนี่แหละกับมองนี่แหละ <laughs> ยังว่าเป็นแหเพิ่นมาวานก็ได้นี่แถวนี้
ต้องหันไม่ว่าสิยักไปบางหันอยู่มันอันนั้น
แหเพิ่นเศร้าไปสั่น
บัว
โอ้เพิ่นท่านเศร้าเดี๋ยวเศร้าเดี๋ยว
คนเศร้าก่อนว่ายังสิยักไป
เออเดี๋ยวมื้อแลงเพิ่นก็เศร้าดอก เดี๋ยวมื้อแลงเพิ่นก็เศร้าครับ เออ อ๋อเขาบ่
เอ้ยว่าถึงแล้วคือ
ฮะ
อยากอายกล้อง
ของอันนี้
บ่เขา
คักคักคนนี้
เอาทางนี้เขาอยู่พี่น้องหนึ่งตัว ปึ๊บ
ท่านได้ลงโตเนาะ
อืม
ยกมากกับของ
<laughs> พูดมงพุนเขาดีครับนั่น นั่นนั่นนั่นโค้งโค้ง ยับไปอีกนั่น เสือสีฟ้าน้ำเงินเพิ่นนะครับเขาไหล
ขาหักก็เอามาเอาขานี่ มันดูดซื่อๆดอกเออ
ผู้โยมไม่ขาถึงร่องหัวของมัน หักเคิงเลยตัว
อ่ะลุ้นกันครับโอ้ไปแล้วห้าหกตัวเดี๋ยวจะตัวผู้นี่พี่น้อง เอาไผเป็นไผเอาเอาสู้กันเอาพี่นะครับ เออ อุ้ย
ตัวนี้มันห่องโคตรห่องโคตรแท้
มือเลี้ยงแล้วมันสิลังออกมา
ที่ดีหมดเลย
เออมือเลี้ยงแล้วสิลังออกมาคักๆปลา เอา
มันก้มใหม่ก้มหยาแท้ได้ตรงนั้นบ่ลง
ต้องกระจ้างมันน่ะนะ
แก่
มันยังมีอยู่วะแถวนี้ไม่ก็เอียงก็ได้
ไม่จ้ะไม่นี่นี่อย่างเงี้ยเนี่ยื
อ ม มันว่าแกบเนาะ
เก่งอย่างมาหากูได้อีนี่กูตกไก่ มึงย้อนไปทั้งทั้งหน่อย
ปิว
โดดครับพี่น้องโดดโดด โดด
เดี๋ยวจักตัวเดี๋ยวตัวเดียว
เนี่ยบ่เหลือเลยบัด ข้าใหม่ข้าไหลแกนี่
เออ
นี่กูอยู่ช่วงนี้พอดีได้นั่นกักดอก ยับไปหน่อย
โอ้เสียงห้องนะอืดอืดอยู่
อ่อนเสียงป่าห้องเนาะ
ครับ
เสียงปลาบอกคุณครู
แม่นครับ มีแต่ป่าได้อยู่ข้างหลังนี่ โอดโอดโอดอยู่นี่
โจ๊กมันไม่เห็นยัง
มือเลี้ยงไงแล้วมันสิออกมา
ทางคุณก็ถือข้าง
โจ๊กมันไม่เห็นยังอ่ะมันห้องใต้มันนั่นน่ะ
เออไปแล้วสอง อ่าเหลือหนึ่งตัวฝั่งนี้ไปแล้วสองคือกันสามสี่ครับพี่น้องออกสี่ตัว
ไปสี่เดี๋ยวตาโต
เหลือศูนย์ตัวครับพี่น้อง สี่ศูนย์
เหลือสอง
โดดดีโดดดี เออ เออเอา
เออออกบ้างขาดก็ต้องกัน อันไหนมันขาดไปแล้วมันก็มีจ้อย เออปล่อยมันไปน่ะ
นั่นเป็นตาดีเนาะโดดสูงโดดอันนี้ครับ
หนีนะ
พี่น้องเขาว่าไปแล้วครับไปอีกแล้วเอาเหลืออยู่สองละย่างหน่อยเบื้องแล้ว อ่าสองสามพี่น้อง สามตัวครับผม
คนละฝาไม่หัน
มันคือบอกมาเหรอ
มันสิออกอยู่
คำคำหมดละติ
อือ
จังหน่อยเอาเมียให้แม่เด้อบ้านหัวคู่
เฮ้อ <laughs> ทางไหนล่ะแม่
แขนฝาไข่
อู้ยบ่ได้ข้าวเดียวเด้เบิ่งเนี่ยพี่น้องเบิ่งเนี่ยข้าวเดียวครับนี่มันลงมาน้ำพร้อมกันได้นี่ เออลงมาพร้อมกันสม
สม
สมกับลำบากลำบุญ
สมมันบูเขามาอยู่ดอก
ดิน
เออเอา เอาบ่
คนมองบ่มองจะรู้ขึ้นแน่
เฮ้ย โอ้พุ่นน่ะ
เออ
เออ เอามีดบาดเดี๋ยวมีดเอา
เด้ก็มีแต่หั่น
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
กายแท้
ปุ่นไปนู่นไปโดดทางปุ่นละบาดเดี๋ยวเขามากวนทางนี่ <laughs> ปุ่นน่ะไปลงไปบ่อนทางหมดบู๊ยบ่อนค่ะกันเดี๋ยวก็เข้ามา
นี่แต่ว่าทั้งทุก
ยังว่าจะยับลงไปอีกจังน้อยเป็นตะถือดีอยู่เด้เดี๋ยวนี้ผมว่า เอาโดดไปแล้วพี่น้อง
ว่า
เอาอู้ยฟังพี่หลายกว่าพี่น้องเอามาเบิ่งฟังพี่ครับพี่น้องเอา เบิ่งเอาครับ หกเจ็ดตัวตัวตัวใหญ่ครับบาทละเป็นโลนะปลามันตัวใหญ่แห้งครับพี่น้อง
แต่ปากไข่เนาะ
อืมปลาไข่พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ
ไข่อย่างเดียว
อ่าสุดยอดครับผม เอา <laughs>
ของตัวนี้
ของตัวเขาเหียนนะ
อือเหียน
เขาเหียนกับที่เนียน
เข้าไปถอนออกก้อนไปยังล่ะ นี่เดี๋ยวโอ้งานดีๆมันจะเป็นต้นอันนี้นี่ใต้น้ำ
เป็นต้นน้ำ
อืม ตัวน่ะ นี่ยังล่ะ
เนี่ยเนี่ยป่านี่หัน
<laughs> เอาลุ้นกันครับ
อะไรมันออกไก่มันออกไปก็
สวดบ่ เอาบ่เขาครับพี่น้อง
ตัวว่าโอ้ยบ่เดี๋ยวตัวหัน บ่มีจัก
มาเป็นช่วงมาเป็นช่วง
อืม
เออมันมาเป็นช่วงอยู่
มันไหลลงไหลลงตัวว่าสิยับมากถึง
นับลงไปอีก
ว่าแม่ว่า
อาเทียมันถือ กลางๆ ไปแล้วพี่น้องเห็นว่ามันถือไปปลายไปนี่เมียแต่น้องลงไปอีกจังน้อยได้
แม่ต้องถูก
นั่น
นี่ได้เห็นนี่เหอะนี่ได้เห็นนี่
เหลือตัวเดียว มันโดดออกเบิด <laughs> เออลองยับลงอีกจังน้อย นั่นเห็นว่าโดดไปปลายพุ่นเห็นบ่ปลาอยู่ไปปลายพุ่น เอามาอยู่พี่น้องมาอยู่ เอาเอาเอานี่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 แล่นจวดจ้าจวดจ้าเดี๋ยวอยู่
เดี๋ยวสองตัว
อุ้ยสองตัวก็แม่นสองสองตัวนี่ผู้เดียวอิ่มพุ่นเด้อพี่น้องเด้อนี่ เออมันตัวใหญ่แห้งครับผม ว่าแม่นสองตัวธรรมดา เออสองตัวใหญ่ครับไปแล้วหนึ่งสองไปอีกแล้วไปเอา เบิ้งสองด่าง เออ อุ้ยฟังบุญครับพี่น้องอืม ห้ามบุญกับเขา เขาดีครับพี่น้องเขาดีครับ เอา มันคือบอกมาก มาลุ้นกันครับลุ้นกันต่อ รุ่นโดดอยู่กลางโซ่อยู่กลาง ไปบ่มาแล้วนิ่งเห็นตัวแล้วครับพี่น้องเห็นตัวแล้วนี่เอา หนึ่งตัวครับผม หนึ่งตัวหนึ่งตัว โอ้ยฟังปุ่นกระโดดถืออยู่ มาลุ้นกันครับโดดบ่ไปมาแล้วหนึ่งสอง สองสองสอง
เนี่ยมา
สองสอง เอา เอาดีครับพี่น้องครับผม นะ
บ้างบ่ถนัดบ้างบ่งามเลยรอบนี้ ถือข้อโตบ่บู
<laughs> เออ
มือกล้องเลย
โอ้
ย้อนมาถือข้อโตอยู่ บ้างขี่ไล่หวด
แต่งไปเรื่อยๆแต่งไปเรื่อยๆเออ มันมีหญ้าหลายคือว่าล่ะนี่
หญ้าหลายแต่นายเด้อนี่
เออ มันเป็นหญ้า นี่พี่น้องเป็นหญ้าใต้น้ำครับอืมต้องตุลุดตุลุดหาเอาเรื่อยๆ เพราะว่ามันบ่ได้เลิกดอกมันพุ่นฟังมันสิอยู่กลางๆพุ่นผมเบิ่งอยู่เพราะว่าสะดุ้งมันบ่ได้เลิกนี่จากที่เหลียวเบิ่งนี่น่าสิยับลงได้อีก
หานี่มันได้บ่นี่นี่นี่หาหลายหลายนะแม่น
อืม อืมทางบนมันก็ลงลึกๆพุ่น
น้ำก็น้ำพอดีได้น้ำบ่แห้งน้ำบ่
แม่นนี่พอดีมันวนเข้ามานี่ นั่นไปแล้วพี่น้องเห็นบ่สองสามสี่ห้าอุ้ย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 เอาเอา เอา
โอ้ว่านี่นี่จากกันด้วยยะนี่ ว้ายหนีจากกันมาได้
เอาสาม สามตัวพี่น้องสามตัวตรงไหนนี่
จากไหนเรานำมาบ่ซั่น
แล้วบ้ากันล่องนี้ได้นะ
อู้ พี่น้องเอ้ยอู้ย อู้ยฟังปุ่น เอาเอาเดี๋ยวสินำไปพี่น้องเดี๋ยวทายอีกจังน้อยครับ
ไปแน่ไปไทยเอาแล้ว
อ่าทายจังน้อยครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ้งครับสะดุ้งพุ่นครับ อ่า มาลุ้นกันครับ สะดุ้ง อ่าประมาณเจ็ดแปดสองนี่แหละพี่น้องอืมเพิ่นก็มาโยกกันใจสู่ขนาดเด้อพี่น้องน้ำเพียงเอือกคนนี้ครับ เออ
ส่วนเลี้ยงสะดุ้งนี่มาก
ว่าแม่นน้ำตื้นๆพูดนะปลากับบ่ใจสู่คือกันโดดออก <laughs> เออปลาก็คักคือกันเนี่ยพี่น้อง แต่ว่าตัวใหญ่ดีเอ้า
ปากคำโดนปันไดก็มา
นี่แหละครับก็ถือดีอยู่ครับบรรยากาศกับการยกย่อครับอยู่ที่ทาง ไอ้บ้านแฮนะครับอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นี่ครับผมว่าขอบคุณ เอฟ ซี ครับที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยพี่น้องได้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเดี๋ยวสิไปท้ายสะดุ้งต่อไปครับเออเดี๋ยวจังสิวนกลับมาเอ้าขอบคุณครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมครับผมสวัสดีครับ
เอาเสบียง นั่นมาดีครับแบบ